สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมขอเสนอตัวนี้เลยครับแปรงขัดไฟฟ้าไร้สายตัวนี้เลยนะครับผม นี่เลยอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตามนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวแปรงกันก่อนดีกว่า นี่เลยก็จะมีหัวแปรงแบนนะครับ ไว้ใช้ขัดพื้นนะครับผม หัวแปรงแหลมครับไว้ใช้ขัดตามซอกที่เข้าถึงยากนะครับผม หัวโดมนะครับเอาไว้ใช้ขัดในตรงที่มีส่วนโค้งเว้านะครับผมสามารถเข้าถึงได้นะครับตัวนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาตรงนี้กันเลยดีกว่าครับนี่เลย นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผมจะมีอยู่ให้สามท่อนอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราประกอบยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างแรกเลยครับเราต้องเอาตัวนี้มานะครับผมมันจะเป็นตัวเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่เลย กดปุ่มตรงนี้ครับกดค้างไว้เลย เราก็ใส่ข้อต่อที่ยาวที่สุดออกมานะครับกดลงไปปุ๊บ โอเคครับก็จะออกมาอย่างนี้นะครับผม และส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นส่วนหัวนะครับผมนี่เลย เหมือนเดิมเลยครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ ปิดล็อกไว้ให้แน่น ตรงนี้นะครับผมเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับสามารถปรับหัวได้นะครับผมไปเป็นแนวสี่สิบห้าองศานะครับ นี่เลยมันจะมีแนวตรงนะครับกับแนวสี่สิบห้าองศา เลือกได้เลยนะครับตามความถนัดนะครับผม แต่เรามาลองใส่หัวแปรงกันเลยดีกว่าครับ นี่เลยเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก หัวแปรงแบนก่อนนะครับนี่ครับมันจะมีข้อต่อตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ข้อต่อนะครับ เราใส่ให้ให้ตรงล็อกเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่แข็งแรงครับ ต้องออกแรงเยอะๆนะครับผมถึงจะดึงออก ไม่มีทางหลุดแน่นอนครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันครับนี่เลยครับเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ เรากดไปเลยนะครับออนครับผมตัวเครื่องก็จะทำงานทันทีเลยนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ หรือถ้าไม่ชอบไม่ชอบขันแนวนี้ครับแล้วก็ทำเป็นขันแนวตรงไปเลยก็ได้นะครับผม นี่ ไม่โยกเยกครับ นี่ครับอย่างหัวแปรงแบนตัวนี้นะครับเนี่ยครับใช้ขัดตามพื้นอย่างนี้ได้เลยพื้นกระเบื้องที่มีคราบนะครับผมไม่ต้องออกแรงเลยครับ เราแค่จับ เราแค่จับอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม นี่เลยออกแรงหน่อยนะครับปึ๊บนี่ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็นี่ต่อไปจะเป็นหัวโดมนะครับผม ใส่ตามล็อกไปเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็กดลงไป นี่ กดปุ่มใช้งานครับ นี่เลยเอาไว้ใช้ขัดตามส่วนโค้งเว้าต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าอ่างล้างจาน หรือว่าจะเป็นขัดกระมังก็ได้นะครับผมถ้ามีคราบสกปรกนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้ ถอดออกเหมือนเดิมนะครับออกแรงนิดนึงปุ๊บนี่ ต่อไปนะครับจะเป็นนี่เลยหัวแปรงขัดหัวแหลมนะครับผม เหมือนเดิมเลยครับใส่เข้าไป ปุ๊บอืม นี่เลยปรับอย่างนี้ครับสามารถขัดตามซอกได้นะครับอย่างอย่างพื้นตรงนี้นะครับจะเป็นซอกยาแนวตรงนี้นะครับผม กดใช้งานเลยครับ นี่ ก็จะเข้าถึงซอกต่างๆได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องออกแรงขัดเลยครับเราแค่ประคองตัวเครื่องเอาไว้ นะครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นการใช้งานของทั้งสามหัวนะครับผม ได้ถอดออกมาก่อนฟึบ สำหรับการชาร์จแบตนะครับเราต้องถอดพวกนี้ออกมาก่อนนะครับถอดออกมาก่อนเหมือนตอนแรก ถอดออกมาเลย ฟึบนี่เลยครับถอดง่ายประกอบง่ายนะครับผม และในกล่องนะครับยังมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแปรงขัดไฟฟ้านะครับผม นี่เลยการชาร์จแบตนะครับแล้วก็จะเอา ตัวนี้นะครับ นี่เลยตัวเครื่องนะครับ นี่ครับเปิดตรงนี้ออกมาเห็นไหมครับจะมีที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ชาร์จแป๊บเดียวแต่ใช้ได้นานนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องเลยนะครับผม นี่เลย ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมตอนนี้ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับผม รีบมาจับจองกันเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ